ฟังกันชัดๆอีกครั้งกับเครื่องยนต์2จังหวะยุคใหม่ จากค่าย Kawasaki ที่กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวเข้าสู่ตลาดโลกในอีกไม่ช้าไม่นานไปจากนี้ครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลของสื่อมวลชนในยุโรปและอเมริกา ต่างก็คาดหมายว่า Kawasaki เตรียมแผนจะเปิดตัว KX 250 เครื่องยนต์2จังหวะ 250 ซีซี ที่มีการพัฒนาครั้งใหม่ สามารถลดมลพิษไอเสีย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็คาดว่าจะผ่านเกณฑ์ควบคุมของ Euro 5 Plus สำหรับ KX 250 เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 250 ซีซี รุ่นสุดท้ายถูกผลิตขึ้นในปี 2007 หรือพ.ศ. 2550 มาถึงวันนี้พ.ศ. 2568 เท่ากับว่า 18 ปีที่หายไป มันกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ด้วยรูปแบบเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มีคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตครับว่า ภาพลายเส้นที่มีการจดสิทธิบัตรนั้น ตรงบริเวณช่องพอร์ตไอเสีย ไม่มีวาล์วควบคุมไอเสียอัตโนมัติ KIPS หรือ KIPS ใช่หรือไม่ ต้องตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า ถ้าดูจากภาพลายเส้น เครื่องยนต์2จังหวะยุคใหม่ จะไม่มีวาล์วไอเสียอัตโนมัติ แต่อย่างไรก็ตาม คงต้องมีการรอให้มีการเปิดตัว และมีการผ่าเครื่องยนต์เพื่อโชว์เทคโนโลยี เราจึงจะได้เห็นครับว่า เสื้อสูบของ KX 250 รุ่นใหม่ จะมีวาล์วควบคุมไอเสียอัตโนมัติ Super KIPS หรือ KIPS หรือไม่ คำว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยน เป็นคำฮิตของวัยรุ่นไทยในยุคที่ผ่านๆมา เมื่อได้สัมผัสกับรอบเครื่องยนต์ที่จัดจ้าน การเปิดของวาล์วจะเริ่มขึ้นที่ประมาณ 7,000 รอบต่อนาที และเปิดสุดประมาณ 8,000 รอบ จังหวะนั้นอัตราเร่งของมอเตอร์ไซค์จะพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างรวดเร็ว สร้างความเร้าใจในการขับขี่เป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของคำว่า วาล์วเปิดโลกเปลี่ยน ก็มีคำถามน่าสนใจครับว่า ถ้าเครื่องยนต์2จังหวะยุคใหม่ ไม่มีวาล์ว KIPS หรือวาล์วควบคุมไอเสียอัตโนมัติแล้ว อัตราเร่งของรถจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องมาติดตามกระแสข่าวภายหลังการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับมอเตอร์ไซค์2จังหวะ 150 ซีซี ในอดีตของเมืองไทยนั้น ทุกค่ายต่างก็มีการพัฒนาระบบควบคุมไอเสียอัตโนมัติ โดยแต่ละค่ายจะมีลักษณะของการออกแบบดีไซน์ ชุดวาล์วที่ไม่เหมือนกัน กรณีของ Kawasaki นั้นเป็นวาล์วแบบกลไก ใช้การหมุนของเพลาข้อเหวี่ยง ต่อขึ้นมาเพื่อทำการเปิดวาล์วที่ช่อง support ไอเสียจำนวน 2 ช่อง ขณะที่ Honda NSR 150R 150 RR และ 150 SP Pro Arm รวมถึง Yamaha TZR 150 และ TZM ไปจนถึง Suzuki RG 150 Gamma ต่างก็ใช้วาล์วควบคุมไอเสียแบบไฟฟ้า จะมีชุดเซอร์โวมอเตอร์เป็นตัวหมุนเปิดปิดวาล์วในเชิงทฤษฎีแล้ว วาล์วควบคุมด้วยไฟฟ้า จะมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าวาล์วกลไกของ Kawasaki แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในการใช้งานโดยปกติทั่วไป ระบบ KIPS อาจจะเป็นรองคู่แข่งทุกค่าย แต่ในแง่การใช้งานจริงบนท้องถนน ปรากฏว่าระบบ KIPS หรือ Super KIPS มันสามารถปรับแต่ง Modify ได้ง่ายกว่า ช่างตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไป สามารถปรับขยายช่อง port ให้สูงขึ้นได้ ขณะที่วาล์วไฟฟ้าไม่สามารถทำได้แบบ Kawasaki ส่งผลให้รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ใช้ทั่วๆไป มีอัตราเร่งความเร็วเกียร์ต่อเกียร์ที่เหนือกว่า แม้ว่าผลการแข่งขันในสนามแข่ง Kawasaki จะเป็นรอง Honda แต่บนท้องถนนแล้ว Kawasaki ถือว่าไม่เป็นสองรองใครครับ 36 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ KR 150R รุ่นแรกเปิดตัววันที่ 29 พฤษภาคม พศ 2532 ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 10 และก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาถึงรุ่นสุดท้าย ก่อนจะมีการยกเลิกการผลิตไป และผ่านพ้นมาถึงทุกวันนี้ ปรากฏว่าระบบวาล์วไอเสียแบบกลไกที่ใช้ใน KR ตั้งแต่รุ่นแรกกลับให้ความทนทานในการใช้งานที่ยาวนานมากกว่า การดูแลรักษาก็ทำได้ง่าย ผิดกับระบบวาล์วไฟฟ้าที่มีปัญหาเรื่องของเซอร์โวมอเตอร์เสีย กล่องควบคุมเสีย อะไหล่หาไม่ได้ กลายเป็นปัญหาเป็นภาระของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตามครับ มาดูกันว่าเครื่องยนต์บล็อกใหม่ 2 จังหวะยุคใหม่ ที่อาจจะไม่มีระบบวาล์วไอเสียอัตโนมัติ ผลการตอบรับ feedback ของสื่อมวลชนในต่างประเทศจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ